สวัสดีจ้ะพี่น้อง เนียนบักเขือเจ้าค่ะ เนียนบักเขือเฮ็ดไว้น้องสาวสิมากับหลาน แม่ปูกับอีปับจะมาจ้ะแม่น้อยก็เลยเนียนบักเขือจวดจาดฟาดบึ้มมาเลยจ้ะเข้มๆนัวๆใส่ทั้งอันปลาทูใส่ทั้งข้าวคั่วแล้วก็ใส่ทั้งงานะจ๊ะอุ้ยบ่ต้องบอกแซ่บเสดิร์ดเชิดใส่สามโลกจงไว้กินสองคนประมาณนี้แล้วก็จงไว้อีกกล่องหนึ่งมันสิมีผู้ลางคนแบบว่ายาย <coughs> กินบ่หมดก็ห่อซะเนาะยายเนาะแมทขานั่นก็ทั้งกินทั้งเอิมอยู่หั่นกลับมาแต่หม่องเฮ็ดงานพี่น้องเอ้ย <coughs> เฮ็ดไว้เจ้าของก็เมื่อยน้องมากินข้าววันเสาร์เจ้าของก็จะได้นึ่งแต่ข้าวเนาะอันนี้อาหารวันเสาร์ค่ะอุ้ยเข้มข้นมากนี่ผู้ลางคนก็สิว่ายายห่อเนาะยายห่อเออเอาที่มึงสบายใจหาฝาก่อนเออได้แล้ว <coughs> ส่วนอันนี้บอกคะขาหมูค่ะอาหารวันอาทิตย์แม่น้อยเฮ็ดงานวันอาทิตย์นะคะก็เลยต้มขาหมูสิเฮ็ดขาหมูให้อบตกินนำน้องเนยบ่ได้กินเพราะว่าน้องเนยหยุดค่ะวันอาทิตย์ก็เลยซื้อขาหมูมาต้มกินเจ้าของนำแล้วก็เอาเก็บสต๊อกนำแล้วก็เอาไปแบ่งนายกินนำเนาะ <coughs> พามาดูอาหาร <coughs> ที่เตรียมไว้รอแม่ปูเดี๋ยวสิเอาซุปสองอันนั้นมาใส่ตู้ไว้อันนี้ก็จะเป็นแกงอ่อมแกงอ่อมเนื้อใส่ผักชีลาวแจ่วบองค่ะอันนี้อันนี้ก็หม่ำกินบ่เป็นดอกพี่บ้าตัวนั้นกินบ่เป็นหม่ำนั่นน่ะนี่อ่อมเนี่ยใส่ผักชีลาวกับต้นหอมสองกล่องอันนี้ปลาแดกบองซื้อเข้ามาเครื่องโลอันนี้อืม <coughs> หมกหน่อไม้ไทย <coughs> ใส่ปลาเส้นมอนส่วนอันนี้แกงเห็ดขยุว่านที่แม่ปูให้มากินไปแล้วกล่องหนึ่งเหลือกล่องหนึ่งอืมผักองผักแอมกับเพียงพอแล้วจ้ะซ้ำนี่ <coughs> ส่วน <coughs> ของร้านบอกพิซซ่ากับไก่ป่ามันเอามาตุนไว้ให้แล้วเดี๋ยวเขาถ่าเบิ่งพูดละมือเขามาเด้อพี่น้องเด้อ ตอนกินบ่ได้ถ่ายดอกพี่น้อง
หมากฝรั่งมาอยู่แหมปัดหานึกพ่อมือมือมือนี่
ลงหมองไว้บ่
บ่มีหรือว่าบ่บ่ได้เก็บออกจากเวลาเก็บของเขาเก็บ
เอาเอาใส่ไว้มันสิเอาใส่ถุงนี่ซุ่มอาหารแช่แข็ง
หรือเวลาเวลาเก็บเก็บของเขาถุงนี่แล้วเอาเขาบ่หมดมันยังอยู่ในสายพานยุงสิน่ะคิดว่าบ่เดี๋ยวกล่องลงก่อน อันซุ่มนี่บ่เป็นหยังมันเหลือ
โอ้ยมึงต้องใส่ถุงก่อนมันสิเหี่ย กล่องก็ได้เอาจดหมายรักตกมาแต่ไสล่ะสามพันศาสตร์อีหยังนั่นนี่สมบัติเก่าแก่แต่แปดสิบแปดศาสตร์
นั่น
อืม
โอ้
อาหาร
หาบ่พอต้องสามสิบหกคนพุ่นน่ะ
มันก็สิอยู่ในกระเป๋ามึงมึงเฮ็ดงานบ่
บ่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 ซื้อมื้อวานนี้แล้วก็มา
มัดปากนำเด้อหญิง
เดี๋ยว
พี่น้องมันมาบ่หอบบ่มีเด้อจ้ะเด้ออันนี้แค่ sample ยังบ่ได้ไปถอนผักข่อยอีกอยู่ นั่งอยากกินก๋วยเตี๋ยวนั่งได้ขาหมูไปแล้ว
มันบ่ได้ต้องจั่งซี้
มัดบัดนี้
อืม
ปลาแดกเอาใส่ในถุงนั่นปลาอันแจ่วบองกับปุ้งหน่อยนะ
ใส่นี่กัน จักหน่อยก็สิหมดหน้าแล้วโอ้
มาเถอะ โอ้กูไปได้ไปกูสิได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งกับตอนนั้นเอาอีดำน้อยลากกันหิมะนี่แหละบัดนี้
อัน ไอ้นี่ เขามีแข่งฟุตบอลกัน
บ่มีช่องแฟแซ่ได้นี่มื้อนี้ได้พิซซ่าไปหน่อยบ่มีหม่องเอามาไว้
บอกว่าสิเวลาละลายตู้แช่แข็งเจ้าของบ่ทันได้เฮ็ดอยู่
โอ้ยอย่าว่าเถอะปูกูก็ได้ยินมึงเว้าจักปีใดแล้วล่ะ
สามสิบสองรอบแล้วบ่
เออไปหาของมาให้เขาเฮ็ดธุระให้ก่อนจะกินกูดิดกูก็ลืม เอ้าว่าสิกูด มีกูดิดบ่ว่าซั่นยายก็มีแต่ขนมเกี๊ยวกุ้งแหละลูก ยายมีแต่ขนมเกี๊ยวกุ้งโอเคไหม ฮ้อนแดดบ่ลูกแล้วมึงยายปิดผ้าม่านให้ แดดส่อง บักกูดเบิดต้นปู่เอ้ย
เอามันหล่นบ่
โลนเบิด
หมากมันน่ะ
เออก็อยู่ในตู้ โลนก็แช่ตู้เย็นไว้นั่นแหละเหลือหน่วยเดียวนี่มันสิเป็นแนวมันนี่มันกำลังสิสุก อะ
มันแก่แล้วบ่มันก็โลนมันเหลือง
เปิดพัดลมให้หลานก่อนมันเกะมันบ่แก่แต่ว่าอันหน่วยน้อยๆเห็นเฮาใส่ก้อยมื้อนั้นเห็นบ่มันก็เป็นน้ำอยู่
เออ คือเอาไปเปิดให้หยังไฟแดดเต็ม
เอามันก็มานำพัดลมเนาะ เคลียร์ให้มันแล้วเก็บใส่กระเป๋าให้จบ อ่ะ
เอาไปว่างคุณ ไม่ยังไง
ก็ซื้อสีเฮ็ดผมมาให้น่ะเด้
เขาไปใส่ซ้ำติ
บออันนี้
อ๋อนี่นะสีน้ำเงิน
ก็นี่ไงเอามาแบ่งเครื่องกันไงที่
บลูมาสิ
ก็เที่ยวก่อนที่เราใช้ไงเห็นไหมก็เอามานี่ก็
มันไม่เป็นไรมันจบไออันนึงเด้มันก็เลยอันอันนึงมันกองหน่อยก็นี่เด้
ไม่ไม่ไม่อันนั้นเป็นอันสีแค่ชั่วคราวกูเลยซื้อสีถาวรมาใส่กันเลย
อืม
อันนี้เครื่องนึงอันนี้หลอดนึงถือเขาเห็ดเถียวก้อนน่ะเดี๋ยวพอดี ไปสองเทียของมึงน่ะ เอาน้ำดีบอกคอลลาเจนน่ะ
อันเอามันแล้วเป็นยางๆไปซะ
ก็เอาให้มันจบละแค่พินเธอเดียวก็ยังมา นั่นสิเอาสีหยังก็เลือกเอาใส่ละกระป๋องคอลลาเจน
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาเดี๋ยวเฮ็ดดึงนั่นก่อน
เออมามามาจัดการให้แล้วจะได้เฮ็ดเอกสารให้กูนี่ นั่นขวดสีเขียวถ้าสิเอาเอตาซันทีน
ไปเบิ่งเด้อพี่น้อง ว่าเป็นร้านเภสัชกร
เนี่ย มีเหมือนเลย
ฉันหาแล้วไป
สรรหาซื้อมาเพื่อมันนำมาหลังอย่ามาปาก <laughs> นั่นขวดดำนั่นฟ้าดำนั่น อันนั้นเออกินแล้วเออเออเออเปิดแล้วกินแล้ว
อ่านมึงซื้อ
กินมือละสอง
มันแกะมันเฮ็ดมันซอยอย่างนี้
สิวฝ้าหนาละขี้ข้าวร่อยเหี่ยวย่นกระเทาะลำไส้เบาหวานความดันซึมเศร้า
ปาดปานยาขอบจักรวาลแต่ก็อยู่นี่นะ
สวยจากข้างนอกเอาสวยจากข้างใน
ยาขอบจักรวาลตานี่
อาม่าสิกินสองเม็ดหลังอาหารลืมไป
Mamma, finns det en Coca-Cola kvar?
ไม่กินน้ำ
กินไข่แล้วก่อนจะใส่กิน
กินนะกิน
กินให้เสร็จก่อนโคคาโคลาเส้นเส้น
อย่างนี้แป้งระงับกลิ่นกายได้
ใจดี
เจ้านี่นะ
ใจดี บ่เหนือ
ถ้าแป้งมันเหนื่อยมันก็หยาบ
หยาบอยู่แต่ว่าท่าเราบ่เหนือ แล้วก็ดับได้อีหลีกินตีนก็ดับ
อ๋อนี่จริงต้องเหมาะสำหรับพวกซุ่มที่
บ่กินจักแลแหละแต่กินตีนก็ดับ สิกินยาก่อนบัด
ไปตั้งเงื่อนอ่าอาทิตย์หนึง
เฮ็ดแห้งหลายบาด
ตั้งเทื่อ
ลูกหนูใคร <laughs> อยากงามเหมือนเทื่อเดียว
อ๋อแต่มีหัวเดียว
สอง
อ๋อปู
สาม
มันแต่มีสามหัวเนี่ย
นี่เด้
อืม
สามหัว
อันนี้มันสำหรับข้อเด้
ข้อหน้ากูเอาหมดเลยกูเอาเทื่อเดียวกูคานเปลี่ยน
อืมส่วนไหนมาใส่หนานะอันนี้เขาเขียนไว้อยู่ว่าข้อ อันน้อยนี่ตาอันอันกลมนี่นา
เอา อันเดียวจบสิว่านางถอดเทื่อละอันหน้าสามอย่างผลกูบ่ชนะเลย
เออบอกไว้ก่อนปูก็ใส่อันนี้ละ <laughs> หูดหนา
เอาเอาสิเอาก็เอา
มันกันนะมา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 
เดี๋ยวเบิ่ง อันนี้เลาะท้องน้ำใส อันนี้สวยงาม
อันไหนอันนี้คอลลาเจนอันไหนคอลลาเจน
ก็คอลลาเจนนี่แหละสีชมพูนี่แหละคอลลาเจนอันนึงมันน้ำใสอันนึงความสวยงาม
มันก็อันหน่อยแท้
โหเม็ดนึงก็ใส่น้ำเป็นลิตรก็ยังเข้มข้นอยู่เด้อ กินยาแล้วหาน้ำบ่ทันบัดนี้พี่น้องเอ้ย
Mamma, jag vill bo i det här huset.
เขาให้มึงอยู่ดีๆเดี๋ยวมึงก็อย่าหาเรื่องปรับเดี๋ยวเขาก็ขามึง เอานั่งลงดีๆมึงสิแล่นไปใส่ แม่เฮียใส่ห้องยายเด้
ขอบคุณครับด้วย
ขอบคุณครับ
ห้ามเฮียใส่ห้องยาย
ฝาหนึ่งที่ใส่ฝาหนึ่งฝาขวดหนึ่งนะที่
เปิดออกเบิ่งปูมันมาตอดมือมึงดอก แต่ว่ากินแล้วดีอีหลี อันนี้ก็ล่องร่อน ยุ่ง สารแหน่ไปเก็บ
คอลลาเจนซิ่ง
มันใส่ในขวดเลยถ้าเฮาขวดเท่านั้นขวดน้ำเลยแต่ว่ากูใส่แล้วขวดน้ำสวีเดนขวดใดก็บ่พอดีฝา
อ๋อมีจ้ะมีสังกะสี แล้วมันได้กินในเทื่อเดียวนึงตัวนี้
เอา ถ้าเดียวแล้วน้ำมันก็เติมน้ำเป็นลิตรพุ่นได้ล่ะ น้ำลิตรนึงก็กินแม่งหมดมือนี่ แกะออกเบิ่ง เขาขายนะเม็ดละยี่สิบ นั่นเบิ่งสิเฮ็ดให้เบิ่งถ้าจริงนะถ้ามันมีขวดมันมาเฮาก็จุบลงไปเฮากดนี่ตัวนี้ปึ๊บมันก็สิแตกออกลงน้ำแต่เฮาบ่มีเฮาก็เปิดแม่งเทผสมเอา
อ๋อนี่ผงมัน มันหัวมันบ่ภาษาเนาะ
เออกูลองเบิดแล้วขวดเป๊ปซี่ก็บ่ได้ขวดหยังก็บ่ได้กูซื้อขวดมาใหม่ก็บ่ได้อีก กูเลย
ต้องลองซื้อเครื่องดื่มจากขวดหนักขวดจากจากให้จะเป็นขวดแก้วเนาะ
ขวดน้ำมาในวงที่เขาแถมมากับผักอ่ะ
ก็บ่ได้หรอ
ได้อันนั้นอืม
ได้หรอ ขวดน้ำตาซิงอ่ะ
เออได้ของไทยนะ
เอ้ยไปเอาไปว่าจะมันไม่เป็นขวดหน่อยโพด
บ่ได้มันบ่พอดอกเพราะมันเข้มข้นแห้ง
เออเออตายพอดี
ต้องใส่น้ำเป็นลิตรเป็นลิตรเออเป็นลิตรเป็นลิตร
ก็จะลอง
มึงเอาเครื่องหนึ่งเครื่องอันนึงเออ สามสิบอันน่ะสี่ร้อยสี่สิบบวกค่าส่งอีกเจ็ดสิบสี่
และนี่
ห้าร้อยสิบสี่มึงก็เอาลังหนึ่งไปเลยเอาผสมกันยาละเครื่องไปเลยก็ได้ลังหนึ่งห้าร้อยสิบสี่โคนน่ะ
จำมาแต่ไหม
ก็แกะเอาไปที่ละอันหนึ่งน่ะ เออมันก็เป็นลังหนึ่งลังหนึ่งห้าร้อยสิบสี่บวกค่าส่ง
แล้วมันต่างกันจังไหน
ฉีกออกโลดถุงกระดาษข้างนอกน่ะ
แล้วมันต่างกันจังไหนสี
กระเพาะลำไส้ขี้เคอช่วยย่อยถ้ากินแล้วท้องอืดท้องเฟ้อก็ใส่น้ำทอกันคือกัน กินแท่นน้ำระวังวันใส่น้ำหลายทอกันมันเข้มข้น
มันมีอันกินแล้วถึกเลขปะ
โอ้คันนั่นคือสิบ่ฮอดมึงดอกปู่กูคือสิรวยตายห่าแหละ
อันอ๋อเจ็บสน
นั่นล่ะเอาไปโลดห้าร้อยสิบสี่จะได้จบบ่ได้คิดยาก พุ่นน่ะมึงมึงว่ากูตุนซ้ำใด เงินเฮ็ดงานบ่ไปใส่เลย
อันนี้อันนี้อันนี้คอลลาเจนกันเนาะ
ไม่อันนี้ไม่ใช่คอลลาเจน อันนี้เป็นแบบว่า
อันนี้คือคอลลาเจน
ใช่ อันนี้เกี่ยวกับระบบลำไส้ซอยย่อย
เฮ้ย
เอาไปโลด อันนั้นคอลลาเจน แต่กินแท่น้ำกินน้ำระหว่างวันคือกัน
อันนี้ก็ผสมน้ำด้วยกันนะ
เออแบบเดียวกันใส่ร้ายท่อกัน กูสิได้เอา ขยะนี่ทิ้งแกะ
ใส่น้ำใส่คือกัน
เหมือนกัน
หนึ่งฝาต่อน้ำสามร้อยห้าสิบถึง
อย่าว่าสามร้อยห้าสิบเค็มกินไม่ได้หรอกเค็มข้นเกิน
ร้อย น้ำสองลิตรขวดโค้กสองลิตร ประมาณนั้น
ลิตรครึ่งน่ะพอดีขวดใหญ่นั่นเออ
ลิตรครึ่งพอดี
แบบพอดีกินแบบสบายสบายแล้วเราได้กินน้ำน้ำเด้ตัวนี้มีวิตามินซีมีสิ่งมีความงามพร้อมสีชมพูนะ
เหล็กสังกะสี
แต่มันราคาเดียวกัน
คอลลาเจนเกาหลีโอ้ยก็สิบ่เป็นเป็นเป็น
โอ้ยเป็นที่ฮิตมากเลยนะจ๊ะตอนนี้น่ะ
ตายแล้วสิไปหาโอป้าทางใดล่ะบัดนี้นะ
เด้โอป้านางสแตกขนมอยู่นี่โอป้า
โอ้ โอป้าขาเหียนนะบักคาราเต้ขาเหียน เสียเงินไปแล้วสองร้อยห้าสิบ
ค่ายังโอ้ค่าสุด
เทอมหนึ่ง บ่ค่าชุดบ่ทันได้เกี่ยววันพฤหัสนี่ค่อยค่อยแจ้งค่าค่อยแจ้งใส่ชุดแต่ว่ามันสิลองเหมือนกันเพราะว่ามันมีชุดเก่าของอ้ายมันอยู่ บ่ต้องซื้อ
เออบักปับโอ้พวกบักพวกมันเรียนอยู่บ่
บ่อีเพปซี่ภูมิบ่มักแนวรุนแรง
เออกูก็ว่าอยู่ เขาบ่ได้เว้าเพื่อนมึงดอก
อันสองร้อยห้าสิบเทอมหนึ่งน่ะ
หายังไว้แท้ เอาก็เรียนไป
กูว่าสิเรียนเป็นหมู่ลูกอยู่มันหกร้อยหนึ่งของผู้ใหญ่น่ะ
โอ้ย
บัดทีนี้ก็สิบ่กระดูกลั่นอ๊ะ
ย่างขึ้นมาหากูว่าหันกันยังว่าโอ๊ยปวดเอว
แอวล็อกอ๊ะ
เอานั่นแพ็คนึงนะเอาบ่น่ะสาหร่ายสไปซี่แล้วหน้านั่นนะแอตตาเซนทีนนั่น
บ่มันกินมันกินหลายอย่างโพดมันกินหลายอย่างเข้าใจบ่
เออโอเคแล้วแต่บ่กินก็แล้วแต่
แต่ละคนร่างกายแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน
ว่ากูกินกูว่ากูโอเคไงหน้าตะหน้าเนี่ยผิวผิวยังดีขึ้นหลาย
ไปดูไลน่าสาหร่ายเขาก็ว่ามันดีอยู่สาหร่ายน่ะ
มันเป็นพวกมาจากพืชมันจังบ่แพ้
เออ
แต่ว่ากระปุกแรกน่ะยายสั่งมามันเป็นพวกอันอาหารทะเลยายแพ้
แล้วอันไหนที่เจ้ากินด้วยมันทางออกของเจ้าหนา
ก็นี่แหละแอตตาเซนทีนนี่แหละ
อ๋องั้นเบรกไปก่อนก็สั่นนะ อันนี้ยังไง จี อาร์ ดี
ยาแก้กรด ไหลย้อน บ่มีดอก
อ้าวโลดพี่น้อง
บ่
เภสัชกรหน่อยหน่อยฟาร์มาซี
อืม อันนั้นยา
อีเพส
ล้าง ล้างพิษในตับ
วัน
ก็สิไปหาหมอตับนี่เด้วันพฤหัสนี่
สิไปหาหมอเทื่อคอยล้างเทื่อ
บ่ทันได้ล้าง ให้เขาแต่ได้กูก็คิดว่าบ่ผ่านอยู่แล้วกูได้ซื้อมาล่อท่าอันนี้หัวใจ บำรุงหัวใจ
มีแนวทุกอย่าง
ก็นี่ไงแอตตาซันทีนที่ฉันกิน แล้วมันแพ้
อ๋ออันนี้มันเป็น
มันเป็นทะเลมันเป็นอาหารทะเลแหละมันแพ้
อันนี้มันเป็นสาหร่ายแดง
อันมันเป็นสลัดเขียว
นี่สาหร่ายเขียว
แต่ว่ากินตัวนี้บ่แพ้นี่กินตัวเขียวเนี่ยบ่แพ้นี่ พื้นพื้นอันที่มัน
เจ้าเจ้าบ่ได้อ่านผลความส่วนผสมของมันมันก็มีส่วนประกอบอยู่นี่เด้
มีมันก็บอกว่าสาหร่ายแดงนั่นล่ะแต่ว่ามันมาจากอาหารทะเลน้ำมันมีส่วนผสมของอาหารทะเลน้ำ เลยก็เลยเปลี่ยนมากินตัวนี้แบบนี้กินตัวนี้ผัดซับดีกว่าได้แบบนี้บ่แพ้นี่ตัวสีเขียวนี่
อืม
เพราะว่าอีท็อปมันก็กินบ่ได้พวกอาหารทะเลนั้นมันแพ้
ยักไปแล้วล่ะอาหารทะเลปูก็แต่ว่าสินั่นปูก็กินได้เป็นบางอย่างแค่นั้นเอง
เอา จ่ายบิลให้ซันบัดนี้เอาโทรศัพท์ไปจ่ายบิลก่อนพี่น้อง
นี่ว่าสิได้แบบว่าไปแบบ
<laughs> มึงคิดอยู่ติ
สะดวกสบายแบบ ไปโตเป้าเราเปื่อยเสือนี่มีแต่หอบกับหอบ
เว้านี่หมายถึงว่าจั่งใดเป็นตา สงสารเนาะ
Mamma, jag åker före dig hemåt, okej?
เออจะแบ่งไปแต่หอบงวดหนาแน่กับบ่
Mamma, jag åker hem före dig.
ฮะ
เออไปค่ะมันจะไป
ครับ
ก่อน
Du får inte. Du måste vänta med också.
Men du...
เดี๋ยวบ่แม่นไปโลดเฮากลับไปทางอื่นให้มันไปโลดเฮาไปกับผู้อื่น
Mamma, jag,
อวดดี
Mamma, jag cyklar till skolan helt själv.
Säg hej då tata หรือยัง
Hej då, tata!
Hej då.
Hej då.
ให้ดอยายยัง เดี๋ยวบอกว่ามันกินได้ขนมพิซซงพิซซ่า
Hej då ไป
Hej då.
บ่แม่งไปลอยซื้อเกือบอัน
Mamma, jag cyklar för.
แสงสีเสียงเหลื่อมมากๆไปแท้แม่มึงนะ
ห้าสิบคนไอ้แบม
โอ้
เป็นผู้กูสุดท้าย
โอ้เออมือมันนั่นมือมันจัดรายการ
เออมึงมันโลเออ
ปานนั้นแหละอันพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวนี้นางกันเอฟเป็นแล้วบ่ต้องห่วงนาง
บ่บ่บ่การเอฟแล้วก็จะมีหน้าซอยอย่างสั้น การเอฟ
เอาโอเคขอบใจมากขอบใจมากให้เด้อให้เด้อ
ขอบคุณค่ะให้โดป้าป้า กูบ่ลืมหนึ่งตัว
บ่ดอกมื้อมาแค่นั้นเสื้อผ้านั้นบ่ลืมดอกเมื่อเอามาถุงเดียวเมื่อสองอีกคือเก่า
เนาะ ใครอยู่วันนี้มันบ่หอบนะ
เออเออ
เบาๆชิวๆ